คนดูครับเมื่อไม่นานมานี้พี่ไปเจอบั๊กใหม่นะครับบั๊กนี้พี่น่าจะทำคนแรกหรือเปล่าเพราะว่าพี่ไม่เห็นช่องไหนทำเลยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาแจกสูตรนะครับมันจะเป็นบั๊ก cooldown ไข่ประมาณ1วินะครับคุณดูมันถึง1วิเปล่าคุณดู <laughs> ปกติคือมัน cooldown แบบประมาณบางไข่ก็จะประมาณแบบ 4-5 ชั่วโมงใช่ไหมครับคุณดูอันนี้คือย้ำนะครับทำได้ทุกไข่เลยนะครับพี่จะตั้งชื่อบั๊กนี้ว่าบั๊ก cooldown ไข่แล้วกันนะครับคุณดูมันใช่เปล่าวะ <laughs> คือแบบโอ้โหพี่เป็นคนแรกหรือเปล่าที่ทำเนี่ยคุณดูคือแบบพี่ไปเจอมาอันนี้คือ พี่ต้องขอพูดอย่างนี้ครับคือพี่ไปเจอก่อนที่มันจะอัปเดตเลยนะครับคนดูก็คือพี่แบบไป test อะไรมานะครับคนดูคือแบบคิดว่าแบบแอดมินจะแก้หรือเปล่าก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปนะครับแต่คือแบบมาคนดูคือพี่ไม่มีคลิปทำแล้วคือเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปสอนทำบั๊กไข่ละกันนะครับคนดูบั๊ก cooldown ไข่นะครับและก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe พี่กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวขอสัก 1,000 ไลค์ละกันครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาสอนทำอีกบั๊กหนึ่งนะครับคือพี่มีหลายบั๊กมากๆเลยนะครับคนดูมาครับคนดูเดี๋ยวพี่จะเริ่มสอนกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมจะทำไข่อะไรคือเน้นย้ำนะครับทำได้ทุกไข่เลยนะครับทุกไข่จริงๆนะครับในอันเนี้ยคือไม่ว่าจะไข่อะไรก็ทำได้แบบตัวใหม่ก็ทำได้นะครับนี่ครับคือทำได้หมดนะเดี๋ยวพี่ขอไปดูที่ร้านค้าก่อนนะว่ามันจะมีไข่อะไรมาขายอีกหรือเปล่านะครับคือมันมีอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้โหไม่มีเลยคุณดู <laughs> มีแต่นี้อันนี้แล้วกันนะครับนี่แล้วก็ไข่แบบธรรมดานะครับคุณดูแบบ common นะครับคือพี่จะใช้ทั้งหมด3ไข่นะครับก็คือเน้นย้ำนะครับทำได้ทุกไข่เลยนะครับที่จะใช้ไข่มาใหม่นะครับแล้วก็ไข่ตัวนี้นะครับ uncommon แล้วก็ไข่ common นะครับคนดูโอ้โหก็จะเรียงลำดับจาก กากไประดับกลางๆแล้วก็ <laughs> ตึงสุดนะครับแบบมาใหม่นะครับแล้วก็อย่างต่อไปนะครับที่ทุกคนจะมีนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับนี่ไอ้ป้ายไอ้ตรงนี้นะครับไอ้เซฟแปลงนี่ครับคนดู นี่ครับก็จะเป็นเซฟแปลงนี้นะครับนี่ให้เราซื้อก่อนนะครับอันนี้คือ พี่เซฟที่2นะครับเราจะอยู่ที่เซฟไหนก็ได้นะแต่อันนี้คือพี่อยู่เซฟที่2นะครับคนดูแล้วก็ให้คนดูแบบทำแบบเร็วๆเลยนะครับคนดูทำยังไงเดี๋ยวพี่จะมาสาธิตกันเลยนะครับมาครับเดี๋ยวพี่จะมาเริ่มกันเลยนะครับคนดูปุ๊บให้ทุกคนกดมาตรงเซฟแปลงตรงนี้นะครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับให้ไข่มาอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับเนี่ยให้แบบมันวางง่ายๆเนี่ยนะครับคนดูก็คือทำแบบนี้เลยนะครับนี่ให้มันวางง่ายๆนะครับคือย้ำนะครับใช้ได้ทุกไข่เลยนะครับมาครับเดี๋ยวพี่จะมาทำเลยนะครับคือเรากดไปในเซฟไหนก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือพี่อยู่เซฟที่2นะครับเราจะอยู่เซฟแรกเราก็ทำได้หมดนะครับอันนี้คือพี่จะอยู่เซฟที่2แล้วกันนะครับแล้วก็กดไปเซฟแรกนะครับปุ๊บพอเปลี่ยนนี้เราก็เริ่มวางเลยครับเราก็วางปุ๊บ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  วางแบบนี้นะครับคุณดูนะ3 2เฮ้ย เอา คนดู ชิบหายแล้วมันไม่ติด <laughs> ไม่ติดว่ะคนดู คนดูมันไม่ติดป่ะคนดู ก็คือมันไม่ติดอย่าบอกนะว่าแอดมินแก้แล้วแต่คือพี่มีคลิปอยู่นะครับคนดูอันนี้สาระนะพี่มีคลิปอยู่นะครับหรือแอดมินแก้แล้ววะแป๊บนึงนะเอาใหม่เอาใหม่ครับคนดูปุ๊บมันยังเปลี่ยนไม่ได้ต้องรอประมาณ1นาทีก่อนนะครับคนดูมาครับคนดูเอาใหม่นะครับเอาใหม่ปุ๊บรีบเปลี่ยนปุ๊บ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 แบบนี้เอาวางไม่ได้คนดูวางได้1ฟอง แล้วไข่ก็ โอ้โหคนดูคือมันติดนะครับแต่มันไม่ติด 100% นะครับคนดู <laughs> แต่มันก็ติดนะครับคนดูลองไปทำตามดูนะครับโอ้โห คนดูเดี๋ยวพี่จะพาไปดูคลิปที่พี่ทำติด 100% เลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคนดูโอ้โห เหมือนแอดมินจะแก้หรือเปล่าแต่แอดมินเขายังไม่แก้นะครับอันนี้คือพี่การันตีเลยนะครับวันนี้นะวันพรุ่งนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่วันนี้คือแอดมินยังไม่แก้นะครับคนดูต้องรีบทำนะครับคนดู นี่นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวพี่จะมาลองนะอันนี้คือคลิปที่พี่ทำติด 100% เลยนะครับ ปุ๊บพี่กดสลับไปปุ๊บพี่ก็รีบวางเลยนะครับสังเกตดูตรงต้นไม้นะปุ๊บปุ๊บมันก็จะเริ่มมานี่ครับคนดูคือแบบเราไม่ต้องรอ4ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงอะไรเลยนะครับคือเราแบบ เปิดได้แบบโอ้โหปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับนี่ครับอันนี้คือเปิดได้แหละแรกคูณเนาะ <laughs> ก็คือโอ้โหตัวเล็กว่ะอยากได้ตัวใหญ่ๆกว่าคนดูแต่อันนี้คือติด 100% เลยนะครับคือทำได้ทุกไข่นะครับย้ำนะ เอาแล้วนะครับคลิปก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาสอนทำบั๊กอีกนะ